สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำทอดมันหัวปลีนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีหัวปลีหั่นชิ้น เนื้อปลาดอลลี่สับ พริกแกง ใบมะกรูดหั่นฝอย แป้งชุบทอดกรอบ น้ำสะอาด และผงปรุงรสหมูค่ะ ใส่หัวปลีหั่นชิ้นลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ปลาดอลลี่สับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ พริกแกง หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดกว่านี้ก็ได้นะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอย เจ็ด กรัมค่ะ แป้งชุบทอดกรอบ ห้าสิบ กรัม ผงปรุงรสหมู สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำสะอาด ห้าสิบ มิลลิลิตร คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครมีข้าวโพดอยากจะใส่ข้าวโพดลงไปก็ใส่เพิ่มลงไปได้นะคะ เมื่อเราหมักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบนๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไปทอดค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปทอดค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราถึงจะนำหัวปลีลงมาทอดค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ นำหัวปลีลงไปทอดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากลับด้านอีกข้างหนึ่งค่ะ ทอดมันที่เราทอดสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดมันหัวปลีเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ